สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง After Work กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาที่ป่าละเมาะหลังบ้านนะครับ อันนี้ที่จริงไม่ใช่ป่าละเมาะนะครับ อันนี้ก็คือแปลงทดลองปลูกฝรั่งกิมจูของผมนะครับ ไม่ได้ลงมาตัดหญ้ามันเลยนะครับ มัวแต่ยุ่งกับ แปลงฝรั่งข้างล่างนะครับ ก็เลยแปลงข้างบนก็เลยไม่ได้มาตัดหญ้ามันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ พาเพื่อนๆมาดู ฝรั่งต้นซ้อมมือนะครับ ปลูกไว้ก็ 6-7 เดือนแล้วล่ะ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันออกลูกแล้วนะครับ เพื่อนๆ แต่ผมไม่ได้ห่อนะครับ นี่นะครับ เนี่ย ไม่ได้ห่อแต่ผิวสวยนะครับเพื่อนๆ เนี่ย อันนี้คือไม่ได้ห่อนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเก็บลูกที่มันแก่แล้วนะครับ พอที่จะเก็บเอามากินได้แล้ว จะอยู่แถวนี้ จะรกนิดหนึ่งนะครับ ไม่น่านิดละขนาดนี้ ก็รกพอสมควรนะครับ เพราะว่าไม่ได้ตัดหญ้าเลย นี่ตัวนี้นะครับ ลูกใหญ่ตัวนี้ก็ไม่ได้ห่อเหมือนกันนะครับ สาเหตุที่ไม่ห่อก็เพราะว่า มันรก นี่นะครับ ผิวสวย เก็บได้แล้วนะครับ นี่ผิวค่อนข้างสวยนะครับเพื่อนๆ อันนี้คือไม่ได้ห่อนะครับ ก็ปล่อยตามมีตามเกิดเลยนะครับ เพราะว่า ตรงนี้มันเป็นแปลงทดลอง แปลงซ้อมมือนะครับ แปลงซ้อมมือมันก็เลย มีลักษณะ เหมือนป่าอเมซอนเลย <laughs> นี่นะครับเพื่อนๆ ลูกก็ ใหญ่นะครับ ลูกใหญ่มาก น่าจะเป็นเพราะผมไว้ไม่เยอะนะครับ เนี่ย นี่ลูกนี้นี่ยิ่งใหญ่ ใหญ่กว่าเพื่อนเลย เนี่ย กำปั้นผมนี่ ผมเป็นคนมือใหญ่นะครับ แต่ฝรั่ง ลูกนี้ยังใหญ่กว่าอีกนะครับเพื่อนๆ นี่ แล้วก็ นี่ ตัวนี้ออกหลายลูกเลย3 ลูก มันก็จะมีลูกเล็กด้วย เอาหมดเลย เพราะว่าแก่แล้ว อันนี้คือไม่ได้ห่อนะครับ ไม่ได้ห่อนะ แมงวันทองมัน มองไม่เห็นหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่า มันรกเหลือเกิน รกขนาดไหนนึกเอานะครับขนาดแมงวันทองยังหาฝรั่งไม่เจอนะครับเพื่อนๆผมไม่ได้เด็ดยอดมันตัวนี้มันก็เลยสูงขึ้นมาละคือไม่ค่อยได้มีเวลาลงมาหลังบ้านตรงนี้นะครับเพราะว่าลงมาผมก็จะเลยลงไปนู่นนะครับ แปลงฝรั่งอยู่ข้างล่าง โอเคนะครับตรงนี้หมดแล้วนะครับแปลงข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูต้นที่เป็นแรงบันดาลใจของผมนะครับที่ทำให้ผมหันมาปลูกฝรั่งกิมจูแทนที่จะปลูกองุ่นนะครับตอนแรกตั้งใจจะปลูกองุ่น เดี๋ยวพาไปดูต้นนั้นนะครับ นี่นะครับต้นนี้ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ต้นนี้ผมจะห่อไว้แล้วก็ ไว้ 4-5 ลูกนะครับไม่ได้ไว้เยอะ แต่ละลูกก็ใหญ่เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ห่อแต่ก็ผิวมันไม่สวยนะครับผมห่อตอนที่ ผิวมันเป็น สีดำๆแล้วผมถึงห่อนะครับ อันนี้น่าจะแก่จัดแล้ว โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูนะครับก่อนที่ผมจะลงทุนปลูกบนพื้นที่1ไร่เนี่ยผมก็ต้องซ้อมมือก่อนนะครับเพื่อฝึกซ้อมวิธีการดูแลแล้วก็วิธีการตัดแต่งกิ่งและวิธีการเด็ดยอดต่างๆนะครับว่าทำยังไงนะครับเพื่อนๆพอมีความมั่นใจแล้วผมถึงได้ลงแปลงใหญ่นะครับก็ปลูกไป100 กว่าต้นสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ติดตามกันก็น่าจะรู้นะครับโอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง After Work ก็รบกวนเพื่อนๆช่วยกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ติดตามกันแล้วก็ขอให้ติดตามกันอย่างนี้เป็นนานๆนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ